สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมาลาบเนื้อนำกันเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิได้กินอาหารสิงโตอีกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่มีหยังกินเนาะจ้า ก็จักสิกินหยัง ก็ก้อยเนื้อก็สิง่ายง่ายนี่ล่ะจ้า อันนี้เราก็สิไปซื้อเนื้ออยู่ตลาดคือเก่าเนาะจ้า แล้วเราก็สิเอามาหั่นเป็นชิ้นบางบางเนาะจ้า ก็สิหั่นจนมันเบิดพู้นล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้เราก็ซื้อมาประมาณครึ่งโลเนาะจ้า ก็บ่ได้น้อยบ่ได้หลายปานใดเนาะจ้า มื้อนี้เราก็สิมาฟักพร้อมเนาะจ้า อันนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็มาฟักฟักจักหน่อยเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิมาหั่นตับเนาะจ้า ตับอันนี้ก็สิตับสดสดเลยเด้อพี่น้อง เราก็สิหั่นเป็นชิ้นบ่น้อยหลายปานใดเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิมาหั่นเครื่องในมันเนาะจ้า ก็สิเป็น30กีบบ่พี่น้อง อันนี้ก็อ่อนอ่อนเลยจ้า บ่หยาบเนาะจ้า เราก็สิหั่นไปเรื่อยเรื่อยจนแล้วพู้นล่ะจ้า อันนี้ก็ได้มาบ่หลายปานใดเนาะจ้า ก็มันก็มีน้อยน้อยเนาะจ้าของแซ่บ อันนี้ก็สิเป็นคันแทนามันบ่จ้า อ่อนอ่อนคือกันจ้า หั่นหั่นจนแล้วพู้นล่ะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิมาคนคนให้มันเข้ากันเนาะจ้า เราก็สิใส่เกลือไปจักหน่อย แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปอีกจักหน่อยเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิเอาเนื้อใส่ โอ๊ย พี่น้องเว้าผิด เอาเลือดใส่เนาะจ้า เลือดแดงแดงเลยจ้า สดสดจ่ายวาย แล้วก็สิคนคนคนให้มันเข้ากันเนาะจ้า อันนี้เราก็สิแช่เลือดกับเนื้อไว้จักหน่อยเนาะจ้า พอเรียบร้อยแล้วเราก็แช่ไว้เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิใส่เพี้ยลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เพี้ยอ่อนอ่อนเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ขมปานใดเนาะจ้า หลังจากใส่เพี้ยเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาซอยต้นหอมผักชีไว้เนาะจ้า อันนี้ก็ใส่เบิดกำเลยเนาะพี่น้องต้นหอมผักชี แล้วเราก็มาใส่บักพริกผงเนาะจ้า ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะจ้า ข้าวคั่วก็คั่วใหม่หอมหอมพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็สิคนคนให้มันเข้ากัน โอ้ย ได้กลิ่นแล้วก็หอมหอมพี่น้อง มากินก้อยเนื้อสดสดนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ แดงจ่ายว่าเป็นตาแซ่บจ้า แล้วเราก็สิใส่ต้นหอมผักชีล่ะจ้า ที่เราหั่นไว้ก่อนหน้านี้เนาะจ้าลงไปก็สิใส่หัวหอมแดงนำเนาะจ้าจักหน่อยจักหัวหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็สิใส่ใบบักกูดซอยนำลงไปนำกันเนาะจ้า เพื่อหอมหอมเนาะจ้าพี่น้อง คนเรียบร้อยแล้วซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็ไปกินข้าวนำกันเนาะจ้า